ผมว่ามันคือความอิสระในการหาความสุข วิ่งนี่มันไม่ต้องรอคอยคำคำชมจากใครอะสมมติทำงานอาจจะต้องรอผลของงานรับรางวัลปลายปีเงินเดือนเลื่อนขั้น
อา ครับ อืมๆ
แต่วิ่งเนี่ยมันคืออย่างเมื่อวานเงี้ยผมซ้อมความสุขของการซ้อมคือระหว่างซ้อมแล้วมันก็ออกแรงเป็น flow state สิ่งสำคัญคือเรา complete เราสามารถจบการซ้อมในวันนั้นได้ เป็นชัยชนะ
ในแต่ละวัน
เล็กๆ เราอยู่ในจุดที่ถ้าคนติดวิ่งนะอาจจะไม่ต้องแบบฝืนใจลุก แต่มันจะแบบมีความอยากที่จะ
อยากจะไป
อยากจะไปตรงนั้น เพื่อพาตัวเองไปอยู่ใน state ที่แบบมีความสุขสารเอนโดฟินโดปามีนหลั่งมีความสุขตรงนั้น
อืมอืมอืม
flow ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีอีก step หนึ่งก็คือเราทำได้เป็น small win ของวัน
อืม อืม
แล้วถ้าทำเป็นสิ่งแรกของวันเนี่ยมันจะทำให้ทั้งวันน่ะโคตรดีเลย
ช่วงที่เหลือ
แต่ว่าถ้าจริงจังกับมันเกินไปเราก็จะเครียด ถ้าเราไปมองว่านี่คือการสร้างนิสัยนี่คือนี่คือสิ่งที่ต้องทำอย่างเงี้ยจะเครียดไปเอาแค่ว่าเรามีความสุขผมผมมองอย่างนั้นว่ามันคือความสุขที่เราหาได้ ความพอใจในตัวเองไม่โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงหรือพึ่งพา
คือถ้าเราทำงานบางอย่างเราต้องรอให้คนมาชื่นชมตัดสินเรา
ตัดสิน ใช่
อา
นี่มันคือที่เขาบอกว่าอีกิไกมั้งครับใช่ไหมเหตุผลที่เราตื่นมาทุกเช้าเพื่อความหมายของชีวิตก็คือเราทำในสิ่งที่เราถนัดมันจะพอมีรายได้
อา ครับ
อาจจะไม่เท่าเดิมที่เคยได้ แต่ว่าก็จัดสรรให้มันอยู่ชีวิตมันอยู่ได้สิ่งสำคัญคือมันมีประโยชน์กับโลกมันมีประโยชน์กับคนอื่นบ้าง
ครับ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ